สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ channel Nutcheewa วันนี้นะจะมารีวิวแอปพลิเคชัน JobDB แน่นอนว่า JobDB แอปพลิเคชันเนี้ยแต่ก่อนอ่ะมันก็อยู่ในเว็บไซต์ใช่ไหมเราก็ต้องเข้าอินเทอร์เน็ตเพื่อ search ตืดๆๆเพื่อหางาน แต่ณปัจจุบันเนี้ยเรามีแอปพลิเคชันเป็น JobDB เลยนะ คือเขาสร้างแอปพลิเคชันออกมาของเขาเองเลย ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันว่าแอปพลิเคชันอันเนี้ยมันจะง่ายสะดวกสบายสักแค่ไหนเชียว แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Nutcheewa ด้วยนะ และตอนเนี้ยเรามาเริ่มหางานกันเลยดีกว่าทุกคน แน่นอนว่าขั้นตอนแรกสุดของการหางานของ JobDB นั้นก็คือการโหลดแอป JobDB ขึ้นมานะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะโหลดแอป JobDB ก่อนนะ สำหรับตัวแอปพลิเคชัน JobDB เนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้าไปโหลดได้ที่ถ้าเป็น iOS อะก็คือสามารถโหลดได้ที่ App Store แต่ว่าถ้าเป็น Android อะเราสามารถดาวน์โหลดได้ที่ Google Play นะจ๊ะ และตอนนี้นะก็ทำการดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไง นัทได้ทำการโหลดแอปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าข้างในเป็นยังไงนะ ก็คือนัทกดเข้าไปเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมีให้ล็อกอินกับ Sign up ล็อกอินแน่นอนว่าสำหรับคนที่เคยมี Account อยู่แล้ว มีบัญชีอยู่แล้วเนี่ย เราสามารถกดล็อกอินได้เลย แต่ว่าสำหรับคนที่ยังไม่เคยหรือสำหรับมือใหม่เนี่ย เราก็ต้องกด Sign up ก่อน แล้วก็ไปที่ Sign up นะ แล้วก็ใส่ first name email address หลังจากนั้นทำการ sign up เรียบร้อยแล้ว มันก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้ ก็คือดูว่า where would you like to work in Thailand ก็คือเราอยากจะแบบหางานที่ส่วนไหนของประเทศไทยนะ อ่ะนัทอยากอยู่กรุงเทพ คือมันเลือกได้หลายหลายหลายพื้นที่เลยอะอยู่ดีถ้าคนอยากจะหางานในพื้นที่ต่างจังหวัดด้วย พร้อมกับหางานในกรุงเทพด้วยก็คือหาได้ เราสามารถกดได้เลย เรียกให้หมด ต่อมา what kind of job are you looking for ก็คือเราต้องการหางานแนวไหน ต้องการแนว admin HR แล้วก็อาจจะมีdetail ลงลึกอีกว่า HR แนวไหน หรือ admin แนวไหนอีกลงไปทีนึงอ่ะ training and development อ่ะนั้นอยากหาอะไรอีก อ่ะ banking and finance แนว analysis อ่ะเราลอง continue ต่อไป lastly what kind of salary range are you looking for คือเราต้องการเงินเดือนช่วงไหน เราต้องการเงินเดือนเป็น monthly นะ เราก็ดู minimum ของเราสักเท่าไหร่ดี อ่ะ15,000 maximum อ่ะ max ไปเลยละกัน130,000 <laughs> ตาม default ที่เขาให้มา You are one step closer to your dream job เอ้ย dream job มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ก็มาแล้วเห็นไหม ก็คือเราเลือก HR ไปใช่ไหม หน้านี้มันก็เลยโชว์ขึ้นมาว่า customer service trainer Event Sale and Marketing เอ้ย น่าสนใจ ก็คือเพื่อนๆสามารถดูได้เลยสมมุติเราสนใจอันนี้อ่ะ Phenomenon Event Sale and Marketing สมมุติถ้าเราแค่สนใจ เราสามารถกดแค่ save ได้ ไอสิ่งที่เรากด save เนี่ย เราก็จะอยู่ที่ bottom ด้านล่าง ก็คือมันจะมี save job อยู่ตรงนี้ ว่าแบบเอออันนี้เป็นงานที่ฉันสนใจนะ แต่ฉันยังไม่ได้สมัคร ถ้าเราต้องการที่จะเอางานตรงหน้า save job เนี่ยออก แล้วแค่กดปุ่มนี้ออกอ่ะแล้วกลับไปหน้าอื่นแล้วลองกลับมาดูอ่ะหายไปเรียบร้อยแล้วเพื่อไม่เป็นการเปลืองพื้นที่ด้วยเนอะเวลาเรามีงานที่สนใจใหม่ๆเนี่ยเราก็จะกด save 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 แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราไม่สนใจเราก็กดออกเลยก็ได้เพราะแบบเออมันจะได้แบบทำให้เราโฟกัสได้มากขึ้นว่าแบบเอองานที่เราสนใจจริงๆอ่ะมีเท่านี้นะ นัดขอกลับมาหน้า home นะก็มี Just b o w อ่ะอันนี้ก็คือแบรนด์เสื้อผ้าเลยเนอะ เออ ก็เยอะอยู่นะ คือน่าสนใจ แล้วคราวนี้ก่อนอื่นก่อนที่เราจะสมัครอะสมมตินะสมัคร Just b o w นี่ ข้างล่างมันจะมีอีกทีหนึ่งนะว่าให้เรากด save หรือกด apply now กด save คือ save ไว้เฉยๆ save ไว้ใน list ของเรา แต่ถ้ากด apply now ก็แปลว่าเอ้ยเราจะ apply งานอะอันเนี้ยณตอนนี้เลย ฉะนั้นเวลากด apply ก่อนอื่นก่อนที่เราจะ apply ทุกคน เราต้องดูก่อนว่าคุณสมบัติที่เขาต้องการสำหรับงานตำแหน่งเนี้ยตรงกับคุณสมบัติของเราหรือเปล่า โดยสมมติถ้านัทจะสมัคร Just Found นะก็สนใจนัทมีความสนใจนะก็กดเข้ามาดู description ต่างๆ หรือรายละเอียดต่างๆ ของงานชิ้นนี้นะว่าเขาต้องการคนแบบไหน หรือลักษณะงานเป็นยังไง แล้วเราอะเหมาะกับงานตำแหน่งนี้ไหม ข้อมูลที่เขามีให้มามีอะไรบ้าง แน่นอนว่าเพื่อนๆก็จะเห็นว่าบรรทัดแรกๆเนี่ย เออพระโขนงอะแปลว่าบริษัทเนี้ยอยู่แถวๆพระโขนง ต่อมา salary provide post on 14 August ก็แปลว่างานเนี้ยเพิ่งโพสต์วันที่ 14 เดือนสิงหาคมนี้เอง โดยหลักๆมันก็จะมี 2 แท็บเวลาเราเลื่อนลงมาก็มี job description กับ company overview company overview ก็จะแบบ ที่ก่อตั้งเมื่อไหร่ อะไรยังไงเกี่ยวกับ company แต่ว่าสิ่งที่เราสนใจคือ job description นะจ๊ะว่าจะตรงกับของเราหรือเปล่า มาเราก็มาดูกัน อันเนี้ยจะมี job highlight ด้วยนะว่าแบบเอ้ย master degree in human resource แปลว่า เฮ้ย เขาต้องการคนที่แบบจบปริญญาโทอะทางด้าน human resource เลย 8 year of experience in HR ต้องมีประสบการณ์ทำงาน 8 ปี positive attitude mature detail oriented detail oriented ก็ประมาณแบบเป็นคนละเอียดรอบคอบอะไรประมาณนี้ แล้วเราก็มาดูกันว่า job description responsibility อะ ความarea การรับผิดชอบของเราเนี่ย ที่เขา expect อะมีอะไรบ้าง ก็คือ เขาก็ต้องแบบมีการ work closely with line manager นู่นนี่นั่นก็คือเพื่อนๆสามารถดูได้นะ แล้วก็พอเราเลื่อนลงมาเรื่อยๆ มันก็จะมี qualification ก็คือคุณสมบัติที่เขาต้องการ คุณสมบัติเนี่ย คือเขาก็เขียนนะ bachelor หรือ master degree ก็ได้ minimum of 8 year แปลว่าประสบการณ์อย่างน้อยที่เขาต้องการอะคือ 8 ปี strong leadership skill มีความเป็นผู้นำ ต่อมา how to apply อันนี้ how to apply คือถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะอยากได้งานจริงๆอ่ะ เพื่อนๆสามารถโทรไปที่เบอร์โทรนี้ได้เลยนะ แล้วก็ลองถามเขาพยายามติดต่อที่ HR โดยตรงก็ได้ว่า เอ้ย บริษัทเนี้ยตำแหน่งเนี้ยเปิดหรือเปล่า คือเราเห็นใน JobDB เราอยากจะสมัครกับ HR อ่ะเราก็สมัครกับ HR ไปด้วย แล้วเราก็สมัครกับในแอปนี้ไปด้วย แปลว่าเราสมัคร 2 ช่องทางเนี้ย โอกาสที่เขาจะเรียกเราก็มากขึ้นจริงไหม ต่อมาเราก็มาดู additional information additional information ก็จะแบบ career level คือถ้าเราสมัครไปที่ตำแหน่งเนี้ย อันเนี้ย level ของตำแหน่งเราจะเป็นประมาณไหน คืออันเนี้ยเขาก็บอกว่าเออเป็น level senior นะ ก็คือค่อนข้างสูงนิดนึง qualification คือเอ้ยต้องมีปริญญา ต้องมีใบปริญญานะ เพราะเขาเขียนว่าต้องมีดีกรี ประสบการณ์เท่าไหร่ employment type ก็คือเขาต้องการคนที่แบบมาเป็น permanent คือเป็นแบบถาวร หรือว่าจะเป็น contract contract ก็ประมาณว่าสัญญาจ้างปีต่อปีก็ว่าไปตามที่เขาเขียนนะ job function เป็นยังไงอ่ะ ต่อมาคราวนี้พอเราเลื่อนลงปุ๊บอ่ะ มันก็จะเป็น company overview ก็คือเนื้อหาเหมือนกับแท็บด้านบนเลยที่เรากดไปช่อง company overview แล้วถ้าเกิดเฮ้ยเราสนใจที่จะสมัครงานอันเนี้ยเลยตำแหน่งนี้เลยอ่ะทำไงเราก็กด apply now นะ พอเรากด apply now มันก็จะขึ้นมาว่า your profile is almost complete แปลว่าแบบโปรไฟล์ของเราอะใกล้สมบูรณ์แล้วขาดแต่ว่าข้อมูลอะไรบางอย่าง ฉะนั้นเราไป complete profile กัน อ่ะเขาก็ไม่ให้ใส่ว่าชื่อนามสกุลอยู่ที่ไหน อยู่ที่ประเทศไทย ที่ไหนต่ออ่ะ Bangkok nationality ก็ใส่ไปนะทุกคน Higher education ก็เลือกเลือกเอาเลย แล้วก็ใส่ทั้งอีเมล อีเมลก็เหมือนกับแบบเป็นช่องทางการติดต่อเวลาเขาสนใจเรา เขาก็จะตอบกลับมาที่อีเมลนี้ว่าแบบเออเราสนใจคุณนะนัดสัมภาษณ์นู่นนี่นั่น เบอร์โทรที่สามารถติดต่อได้ แล้วก็แบบ career profile ก็เหมือนกับว่าประวัติการทำงานที่ผ่านมาทำอะไรมาบ้าง ทำที่ไหนทำมากี่ปี ก็ว่าไปอ่ะสมมติเท่านี้ job title ของเราแต่ก่อนคืออะไร คือ job title อ่ะ มันก็อาจจะแตกต่างกันตามแต่ละบริษัท แต่เราก็ใส่ของบริษัทเราไปแหละ สมมติบริษัทเรามีชื่อนี้โดยเฉพาะเราก็ใส่ชื่อนี้ อย่างเช่น specialist ก็ใส่ specialist ไปเลย หรือบางคนก็แบบเป็น manager เป็นอะไรเป็นชื่อคือแบบมันอาจจะแตกต่างกัน specialist supervisor manager ใส่เข้าไปเถอะ หลังจากนั้นได้ทำการกรอกโปรไฟล์ของนัทไปคร่าวๆแล้วนะ มันก็จะเด้งมาสู่หน้านี้ หน้านี้จะมีการให้เราอัปโหลดเรซูเม่ด้วย แล้วก็ต้องอัปโหลดเรซูเม่นะ โดยเรซูเม่ที่เขาสามารถแบบอัปโหลดได้ก็จะแบบเป็นรูปแบบของ PDF Doc หรือ Text ก็คือตามที่เขาเขียนเลย สมมุติเราต้องการอัปโหลดอ่ะ อันนี้เพื่อนๆก็สามารถเห็นได้เลยว่านาดาทำการอัปโหลดเรซูเม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าชื่อไฟล์อ่ะมันจะดูแปลกๆนิดนึง เพราะว่านาดาทำการอัปโหลดในมือถือนาแนะนำว่าแบบเออเพื่อนๆลองเข้า คือการ register หรือการ complete profile ครั้งแรกแนะนำว่าแบบเอออาจจะเข้าไปทำในคอมพิวเตอร์ก็ได้ชื่อไฟล์มันจะได้ไม่ดูแปลกแบบนี้ โอเค แล้วกด done กัน Additional information for the employer ก็คือเขา additional information ที่เราต้องการ expected salary เท่าไหร่ เราแบบระหว่างว่าเงินเดือนเราจะเท่าไหร่เราก็ลองใส่ไปอ่ะสมมติถ้าเราต้องการ 35,000 salary เนี่ย negotiable แบบต่อรองได้ไหม ต่อรองได้ติดขา ต่อมาแล้วก็แบบ a few sentence to let employer know why you are right for this job ก็แบบ เออใส่เหตุผลว่าแบบทำไม employer หรือผู้จ้างงานเนี่ยคิดว่าเราสมควรที่จะได้รับตำแหน่งนี้ แล้วก็เขียนไปว่าแบบเฮ้ย I am แบบขยัน มีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่น และแบบด้วยประสบการณ์ที่สั่งสรรค์มา คิดว่าจะทำตำแหน่งนี้ได้ดีมาก ๆ เลยอะไรเงี้ย ก็เขียนแบบเขียนเขียนไปเนาะ หลังจากนั้นอ่ะเราก็กด submit application สำหรับเพื่อนๆที่ทำการกด submit ไปแล้วแล้วแบบเอ้ยไม่มั่นใจว่าแอปพลิเคชันที่เรากดมัน submit แบบไปจริงๆ ใช่ไหม เราสามารถไปดูวิธีแบบไปดูรีวิวได้ว่าเฮ้ยเราอ่ะกดแล้วจริงๆนะ ก็ไปที่ me ด้านล่างแล้วกด application history ก็คืออันนี้จะเป็นตัวที่บอกว่าเอ้ยเรา submit ไปที่ไหนบ้าง อ่ะเราลองกดเข้าไปดู คือเมื่อกี้นะก็ไม่ได้กด submit นะ เพราะว่าอันนั้นก็คือไม่ใช่สิ่งที่นะต้องแบบอยากจะ apply ก็เนี่ยคือตรงเนี้ยก็จะเป็น list เลยว่าแบบเพื่อนๆจะ apply ไปเมื่อไหร่วันไหนมันก็จะขึ้นบอกเลย จากในหน้า recommended job เนี่ยเราก็สามารถรู้ได้เลยว่าบริษัทนั้นโพสต์งานเนี้ยไว้นานหรือยัง โดยที่แต่ละโพสต์เนี่ยมันก็จะมีช่วงเวลาบอกนะ แบบอย่างโพสต์เนี่ย customer service trainer เนี่ยก็คือ 11 hour ago ก็คือเออโพสต์มาแล้ว 11 ชั่วโมงที่แล้วนะ ก็ดูเอาว่าแบบเออ คือยิ่งโพสต์ใหม่อ่ะมันก็ยิ่งดีแน่นอน เพราะว่าถ้ายิ่งโพสต์นานๆแบบ 3 วันที่แล้ว 4 วันที่แล้ว 5 วันที่แล้วอย่างเงี้ยเออโอกาสที่เราจะได้งานมันอาจจะน้อยลง เพราะว่าเนื่องจากว่า candidate ที่สังเกตหรือเห็นข้อความเห็นโพสต์งานนี้ก่อนอ่ะเขาก็สามารถที่จะ apply ไปก่อนหน้านั้นแล้ว แล้วนายจ้างเนี่ยเขาก็อาจจะเรียกคนนั้นไปสัมภาษณ์เรียบร้อยหรืออาจจะอยู่ระหว่างการดำเนินงานแล้ว แต่โพสต์น่ะมันก็คือยังไม่ได้ลบไงเออ คือนัดก็ไม่อยากให้เพื่อนๆท้อในการหางานนะ คือการหางานอ่ะมันยากจริง ๆ คือนัดเข้าใจเลยเพราะว่าเวลาหางานแม้ว่าเราจะเห็นโพสต์มากมายในการหางานอันเนี้ย คือบางงานอ่ะมันเป็นโพสต์เก่าที่เขาแบบเพิ่งเอามาโพสต์ก็จริง แต่คือเหมือนกับว่าเขาได้คนเรียบร้อยแล้วแหละ แล้วเขาแบบเอองานมันก็ยังไม่ได้ถูกลบทิ้งไปทำให้เราบางทีเราสมัครงานไปแล้ว แล้วแบบนายจ้างก็ไม่ได้เรียกเราไปซ้ำเพราะว่าเออเขาได้คนแล้วแหละ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือแบบนายจ้างหรือบริษัทนั้นๆอะทำการโพสต์หางานไปเรื่อยๆ ตลอดระยะเวลาเลย เพราะว่าประมาณว่าคือเขาต้องการที่จะสะสมใบเรซูเม่หรือสะสม candidate ของเขาไว้ในมือ เมื่อครั้นที่พนักงานในบริษัทของเขาได้ลาออกไป เขาก็สามารถที่จะเรียก candidate ใน list ที่เขาเก็บไว้ได้ทันท่วงทีอ่ะ อันนี้ก็เป็นเหตุผลนะวิธีว่าเพื่อนๆเวลาสมัครงานไปอ่ะเออก็ยังไม่ถูกเรียกนายจ้างก็ยังไม่โทรมาสักทีอ่ะแน่นอนว่าเราก็ต้องพยายามต่อไปเราก็ต้องพยายามหมั่นหมั่นแบบ submit application สมัครงานไปเรื่อยๆนะทุกคน เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่าเรซูเม่กับ CV ต่างกันยังไงเรซูเม่จะเป็นแบบใบสรุปประวัติของเราแบบสั้นๆ ภายในส่วนใหญ่อยู่ภายในหนึ่งหน้ากระดาษ เป็นแบบสรุปประวัติการทำงาน ประวัติการศึกษาของเรา แต่ว่าถ้าเป็น CV เงี้ยส่วนใหญ่มันจะมากกว่าหนึ่งหน้ากระดาษ เป็นการสรุปแบบประวัติการทำงานด้วยประวัติของเรา ประวัติกิจกรรม ประวัติเกียรติบัตรผลงานต่างๆที่ผ่านมา แน่นอนว่าเออมันเยอะเนอะมันก็เลยมากกว่าหนึ่งหน้ากระดาษ โดย CV เนี่ยส่วนใหญ่อะเรามีการแบบใช้กันทั่วหลายที่ประเทศอังกฤษ นิวซีแลนด์ ไอร์แลนด์ แต่ว่าถ้าฝั่งอเมริกาเนี่ยเขาก็จะใช้แบบเรซูเม่กัน แต่ฝั่งประเทศไทยเราเนี่ยก็คือใช้ควบคู่แหละ แล้วแต่ว่าบริษัทเนี่ยต้องการอะไร สำหรับวันนี้นัดก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้ในการใช้แอปพลิเคชัน JobDB มากยิ่งขึ้นนะ ถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวนัดจะช่วยเอง ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตามนัดด้วยนะเพื่อนๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้นัด แล้วสำหรับวันนี้นัดต้องไปก่อนแหละ บ๊ายบายเพื่อนๆ สู้ๆ